สาวเผยเลขหลังถูกลอตเตอรี่กว่า 50 ใบ อีกไม่กี่วันจะถึงวันประกาศผลรางวัลประจำวันที่ 1 สิงหาคม 63 ที่หลายคนต่างรอคอย อยากถูกรางวัลใหญ่กลายเป็นเศรษฐีกันบ้าง ทำให้บรรดานักหาเลขต่างเดินทางไปหาเลขตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะที่วัดสว่างอารมณ์ แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี นางสาวนันทิยาคงดารา อายุ 47 ปี เจ้าของร้านปู่ศรีสุทโธ ตลาดมั่งมีทรัพย์ ปทุมธานี พร้อมครอบครัว ได้นำฆ้องยักษ์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร นำมาถวายพระครูยติธรรมานุยุต หรืออาจารย์แป๊ะ เกจิดังเจ้าอาวาส พร้อมถวายเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินทำที่จอดรถ โดยอาจารย์ไปรับมอบเสร็จนำขึ้นติดตั้งทดแทน ฆ้องที่สาธุชนลูบจนเป็นรูโหว่ด้านหน้าทางเข้าศาลาการเปรียบ นางสาวนันทิยา เปิดเผยถึงที่มาที่ไปของการซื้อฆ้องยักษ์มาถวายว่า เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 63 ก่อนประกาศรางวัล 1 วัน ครั้งแรกตั้งใจจะเดินทางไปที่คำชะโนด ที่จังหวัดอุดรธานี แต่ปรากฏว่ามีธุระเลยไม่ได้ไป และพบว่าที่วัดสว่างอารมณ์ อำเภอนครชัยศรี ก็มีให้กราบไหว้ขอพร พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ด้วยความที่ตนเองนับถือพญานาคราช แม้กระทั่งชื่อร้านยังตั้งชื่อว่า ร้านพ่อปู่ศรีสุทโธ ได้โชคได้ลาภกับพ่อปู่ศรีสุทโธมาอย่างมากมาย จึงเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์เข้ากราบไหว้ขอพร โดยบนไว้ว่าหากถูกรางวัลใหญ่จะนำเอาฆ้องมาถวาย และถวายเงินสมทบทุนจัดซื้อที่ดินให้วัดด้วย หลังบนบานเสร็จก็ไปเซียมซี ปรากฏว่าได้เลข 53 และล้วงไข่ในไหทองคำ 3 ครั้ง ได้เลข 494 จากนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆ หาซื้อเลข 53 ได้มา 20 ใบ และเลข 494 มา 20 ใบ จากนั้นก็ไปหาซื้อแถวบ้านที่ปทุมธานี ได้เลข 53 มาอีก 35 ใบ และเลข 494 อีก 15 ใบ เมื่อออกรางวัล ถูกเลข 2 ตัว 53 ถึง 55 ใบ และ 494 ก็ออกรางวัลเลข 3 ตัวหลังอีก ได้เงินรวมกว่า 300,000 บาท จึงมาแก้บนดังกล่าว สำหรับครั้งนี้ได้เข้ากราบไหว้ พระเงินพระทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ วัดสว่างอารมณ์ แล้วเซียมซีปรากฏว่าได้เลข 938 คาดว่าถ้าถูกอีกคราวนี้จะสร้างพระใหญ่มาถวาย ขณะเดียวกัน นางสาวอลิสลาวงษ์เจริญ อายุ 36 ปี ชาวเขตคลองสามวา กทม แม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ ได้นำไข่ไก่สด 1,000 ฟอง และประทัดหมื่นนัด มาจุดถวายแก้บนน้องเก้าเลิฟเลิฟ หลังจากประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้า แต่ในครั้งนี้เมื่อถวายของแก้บนแล้วก็ขอพร โดยเซียมซีเพื่อขอเลขจากน้องเก้าเลิฟเลิฟ 3 ครั้ง ได้เลข 783 โดยบอกว่าให้ประสบผลแล้วก็น่าจะให้ถูกรางวัลด้วย จะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขที่เซียมซีได้ สลับกับเลขกันตามแผงลอตเตอรี่ ครั้งนี้ถ้าถูกอีกจะนำของมาถวายให้มากกว่านี้ ทั้งนี้ใครที่ชอบเลขจากวัดสว่างอารมณ์ สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ตามกันได้เลย อาจถูกรางวัลใหญ่กับเขาบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ